ข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ พ่อใหญ่เลาบ่มานั่งนำค่ะมื้อนี้เลาเมื่อย เพิ่นก็เมื่อยคือกันแต่ว่าอยากมาทักทายซื่อๆมื้อนี้เบิ่งได้ล่ะค่ะ ตำอันมะฮุ่งเหิมค่ะ แล้วก็เบิ่งหอยเอาเด้อค่ะเด้อนี่โอ้ยเบิ่งได้ล่ะค่ะเนี่ย สะออนบ่ สั่งมาตั้งแต่ร้านกับข้าวหมู่บ้านเลยค่ะแล้วก็อันปิ้งปลาดุกที่เหลือหมู่บ้านนะคะ มามามากินนำกันค่ะมา บ่ได้ทะเลาะกันเด้อค่ะเด้อแต่เราตั้งบ่ได้มานั่งนำซื่อๆค่ะมื้อนี้เราเมื่อยเราบ่สำบาย ไอคือกันล่ะค่ะติดไข้จากเพิ่นค่ะพอนี่ อันนี้แซ่บแซ่บเด้อค่ะตำบักหุ่งเหิมนะคะแซ่บอีหลี พอดีเลย กินคนเดียวก็แซ่บคือเก่าค่ะมันหิวมื้อนี้ หมักหอย หมักหอยปังนะคะเนี่ย Darling, you want to join with me? มืออันวิดีโอที่ลงหมู่บ้านนี่เด้อค่ะเด้ออาจสิเงียบไปเนี่ยเพราะว่าไอ้ คือบ่ออกเนาะ พากันบ่สำบายค่ะ บอกไปแล้วมาทักทายค่ะ <laughs>
Esan food?
Yeah.
My God! You didn't call me on this one.
<laughs> Of course.
<laughs> I'm only joking. Wow, that's from yesterday, snails, yeah?
Mm-hmm.
And you made that one there?
Yeah.
Wow. And that's snakehead fish, is it?
Yeah. Yeah. ปลาดุก
Yeah, snake. Yeah. Wow, that's good.
อืม Okay, enjoy your food, Alan.
Yeah, I'm only having a little bit because I'm on a diet.
<laughs>
I'm not feeling too good today as well, so your wife will entertain you. <laughs>
<laughs> สีบ่เยโอเคได้เลย
Hey, little one.
มื้อนี้นางคนละมุมค่ะมื้อนี้ ปิ้งปลาดุก กับตำบักหุ่งเหิม เข้ากันเข้ากันค่ะ คนถามมาหลายหลายนะคะ เรื่องพ่ออันนี้เฮ็ดงานอีหยัง ลาวเคยเฮ็ดงานหลายอย่างอยู่ค่ะพ่ออันนี้ ลาวเคยไปเฮ็ดงาน เป็น supervisor เป็นหัวหน้าในห้องอีหยังบุ พวกร้านค้าร้านอีหยังเป็นอีหยังเขาก็เอิ้นเป็นโรงงานเป็นอีหยังนะคะ หลังจากนั้น ลาวก็มาเฮ็ดงานที่สนามบิน ตรงลานสนามบินนะคะพ่อนี่ แต่ว่าตอนนี้บ่ได้เฮ็ดงานค่ะ ลาวเกษียณแล้ว เกษียณเฮ็ดงานบ่ได้เด้อค่ะเด้อ อยู่เมืองไทย ผู้ถามน่ะนะคะ ผู้เพิ่นใหม่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยเว้าดอกเนาะค่ะเนาะ ตอบตั้งแต่ในคอมเมนต์ล่ะ ว่าพ่อใหญ่ลาวเฮ็ดงานหยัง พอนี้ลาวออกมาเฮ็ดงานแต่น้อยค่ะ ที่สมัยแต่ตะกี้เนาะค่ะเนาะ ที่เลือกคบกับพ่อนี่ก็ว่า เลือกแต่งงานกับพ่อนี่ก็เพราะว่าลาวรับเฮาได้ล่ะค่ะ รับตัวตนของเฮาได้ทุกอย่าง ลาวนิสัยดีพร้อม ลาวบ่กินเหล้าสูบยา เลยเลือกคบลาว แล้วอีกอย่างหนึ่งลาวเข้าใจประเพณีวัฒนธรรมบ้านเฮานะค่ะ พ่อนี่ ลาวให้เกียรติ ก็เลยตัดสินใจแต่งงานกับลาวล่ะค่ะ คนอื่น คนที่เขาเจ้ารวยๆนะคะ บางคนเขาเจ้าก็บ่เข้าใจวัฒนธรรมบ้านเฮาซี้แหมค่ะ นั่นพ่อนี่ลาวรับได้ แล้วลาวก็รับตัวตนของเฮาได้ รับได้ทุกอย่างค่ะ พ่อนี่ลาวบ่แม่นคนรวย แต่ว่าลาวนิสัยดีก็เลยนี่ล่ะค่ะ ตัดสินใจแต่งงานกับลาว เคยมีคนรวยอยู่ค่ะ มาขอแต่งงาน แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดตามเขาแหมค่ะ เฮาต้องเฮ็ดตามเขาทุกอย่าง ต้องตามเขาแหมค่ะ ก็เลยบ่มัก ก็เลยบ่แต่งงานนำเขา กินต่อกันเด้อค่ะบัดเนี้ย <laughs> เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ ทักถามพ่อนี่ก่อนแล้วสิให้เว้าบ่ สิเว้าเรื่องส่วนตัวของเพ็ญนี่ล่ะค่ะสิเว้าเรื่อง ที่ไปที่มาของเพ็ญ ที่จะได้มาแต่งงานกับพ่อนี่ แต่ว่ามื้อนี้เว้ามันเสียงแหบค่ะมันเว้าบ่ได้ ปลาดุกกับตำบักหุ่งเหิ่มสุดยอดเลยค่ะ บ่ได้พากันเศร้าเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันเมื่อยอีหลีค่ะมันเพ็ญเป็นไข้ เพ็ญเป็นไข้ทับฤดู เป็นไข้ตรงกันกับ วันของผู้หญิงน่ะค่ะ เมื่อยแอดแลดเลย ทีแรกว่าสิบ่ลงแล้วค่ะเว้ากันกับพ่อนี่ว่าลงแล้ว ก็เลยตัดสินใจลงซะ คิดฮอด คันบ่ลงก็สิคิดฮอดกัน บ่หยังเดะค่ะมันได้คุยกันทุกมื้อเนาะค่ะตรง ผู้ลางคนเขาเจ้าก็มาคอมเมนต์มาคุยทักทายเราตรงคอมเมนต์น่ะค่ะ คุยกันดู๋ต่อดู๋มันก็ฮักกันแหมค่ะนั่นล่ะ ฮักกันเกิดความผูกพันกันขึ้นมา มื้อใดบ่มีผู้ใดมาเว้านำนี่ก็คิดฮอดจั่งซี้แหมค่ะเป็นจั่งซั้นอีหลี บ่แม่นต้องเป็นคนเว้าจั่งซี้เด้อค่ะมันเป็นทุกคนความรู้สึก คิดว่าน่ะคนที่เขาเจ้าเฮ็ดคือกันเป็นคือกัน แบบว่าคิดฮอดกันจั่งซี้นะค่ะ นั่งกินอยู่พื้นถนัดสุดเลยค่ะเพ็ญ แต่พออันนี้บ่ถนัดค่ะ คันสิเว้าเรื่อง ความรักของเพ็ญกับพ่อนี่มันก็สิยาวโพดเทิงน้ำมูกน้ำตามันก็สิไหล มันก็สิ <laughs> คุยกันบ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ ลืมบอกอันนึง ผู้ใดสิมาเที่ยวอุดร เดือนหน้าก็มาเด้อค่ะเด้อ มันมีงานทุ่งค่ะ เดือนหน้า งานทุ่งวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 นะคะเด้อ มา เดี๋ยวสิพาผู้ใดมาคันพวกเพ่นสะดวกพวกเพ่นสิพาเลาะอุดร <laughs> กลับมาอุดรกับทะเลหนองบัวแดงนะคะ บัวแดงนะคะ น่าจะเริ่มเป็นดอกงามแล้วนะคะ ช่วงนี้มันหนาวแล้วเนาะ เขาเจ้าว่าต้องไปแต่เช้าๆ ว่าซั่นค่ะ ไม่ได้ไปจักเทื่ออยู่ เดี๋ยวเซาไข้ก่อนค่ะ เสาร์อาทิตย์สิพาไปเยี่ยมพ่ออีก พ่อกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะช่วงนี้ เกี่ยวข้าวกับพี่ๆ น้องๆ อยู่ จริงๆ ว่าสิไปช่วงนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันไข้อยู่ ต่างคนต่างไข้ อันนี้ก็ไข้อยู่ ย้านไข้ตื่มอีกค่ะ ผู้ใดอันมาอุดรค่ะ ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อ มันมีอันงานทุ่งนะคะ มันจะมีงานประกวดไอ้ธิดาพามีขีดนำเด้อค่ะเด้อ อุดร แต่ว่าบ่รู้ว่ามื้อใด เดี๋ยว ถ้ารู้ว่ามื้อใดจะบอกอีกทีนึง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เริ่มรับสมัครแล้วนะคะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าปิดรับสมัครไปยัง คุณนายข้างบ้านไอ้ลูกสาวเพิ่นก็ไปประกวดค่ะ ไปประกวดธิดาคือกัน ตำบักหุ่งเหิ่มแซ่บตะนายค่ะเนี่ย กินบักหอยปังก่อนค่ะ หอยปังสิเสียใจ หอยปังหากินยากนะคะช่วงนี้หากินบ่ตามตลาดจะบ่ค่อยมีนะคะ เขายังเงียบอยู่ค่ะกินข้าวอยู่ค่ะเพิ่นผัดหมูให้ค่ะ ผัดหมูใส่กะหล่ำดอกให้ ตื่นตั้งแต่พ่อใหญ่ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งพุ่นนะคะเมื่อคืน ตื่นแล้วนอนต่ออีกตื่นอีกตีสี่เพิ่นตื่นตีห้าค่ะเมื่อคืน นอนตะเบ็น <laughs> พาลูกนอนตะเบ็น ว่าสิไปเที่ยวเชียงคานกับหมู่อยู่ค่ะบ่รู้จั่งใด เบิ่งก่อน ว่าสิพาพ่อไปนำค่ะบ่รู้จั่งใด ไปช่วงนี้บ่ได้เพราะว่า พ่อเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ ว่าสิไปเที่ยวนำกันกับพ่อ อากาศมันดีนะค่ะทางพุ่นก็เลยอยากพาพ่อไปนำ ส่วนพ่อมานอนอยู่อันมาอยู่นำก็บ่มาค่ะพ่อก็เลย ว่าจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยยามใดค่ะ คิดฮอดหมู่อยู่บ้าน เพิ่นก็สิได้ไปหัดขับรถอยู่ค่ะเพราะว่า สิได้ไปเยี่ยมพ่อได้ดู๋ๆนะค่ะบ่ต้องให้พ่อนี่พาไป พ่อนี่ บางเทื่อเลาก็ไปบ่ไหวค่ะเลาขับรถบ่ไหว สิได้ไปเรียนหัดขับรถอยู่ดอกค่ะจักสิได้ไปยามใดดอกเรียนขับรถก็เลย รถอัพพ่อนี่ก็คันใหญ่ใหญ่ ขับยาก ผู้ใดมีหยังก็เขียนเข้ามาในคอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อเข้ามาทักทายกันได้ โอ้ยน้ำมูกน้ำตา เริ่มไหลแล้วค่ะสิไปก่อนค่ะบัดที่นี้